สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแบมนะคะ Ford Neo พระราม 2 นะคะ กับอีนี้ EP 5 นะคะ กับรุ่น Everest 1089 นะคะ Bi-Turbo 4x4 นะคะ ตัวนี้ เครื่อง 2.0 108 เอ้ย213 แรงม้านะคะ มาดูกันว่ารุ่นนี้แบมแต่งอะไรให้ลูกค้านะคะ เชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอะคริลิกตัวนูนนะคะ ก็คือตัวนี้แบมจะทำสีดำด้านให้คุณลูกค้านะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้คือแบบแปลงหน้าให้ลูกค้าเลยเป็นรุ่น Spider F150 นะคะ แต่งหล่อๆแบบนี้เลย คือชุดแต่งมาแบบนี้กระจังหน้ากันชนมาให้แบบนี้เลยค่ะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ เขาจะใส่ในเรื่องของตัวนี้ให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ เป็นดีไซน์ของเขานะคะ ในรุ่น Spider F150 รุ่นนี้เนาะแล้วก็ส่วนตัวไฟนะคะ ไฟเนี่ยจะครอบด้วยสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ เพราะตัวนี้เราจะแต่งตามที่ลูกค้าแจ้งมานะคะ ว่าต้องการแบบไหนเราแต่งให้ได้หมดเลย แล้วแต่ลูกค้าแจ้งมานะคะ ส่วนซุ้มล้อตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อตัวนี้จะเป็น 5 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะมากับในชุดของ Spider อยู่แล้วชุด F150 ของเขา ซุ้มล้อเป็นแบบนี้แบบเรียบนะคะ 5 นิ้วนะคะ ต่อมาไฮไลท์เลย เป็นที่ยอดนิยมอยู่มากๆอยู่แล้วคือยาง BF เนาะยาง BF ขอบ 20 นะคะแม็กจะเป็นลายนี้เป็น Fuel นะคะ แท้นะคะ ตัวนี้แบมใส่ของแท้ให้ลูกค้านะคะ มาจากอเมริกาเลยค่ะ ตัวนี้ หล่อๆแบบนี้เลย ต่อมาค่ะ ตัวแก้มนะคะ ตัวแก้มตัวนี้แบมก็จะใช้เป็นงาน wrap นะคะ งาน wrap สติกเกอร์ให้ลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็กระจกปกติเป็นโครเมียมใช่ไหมคะ ตัวนี้แบมก็จะใส่เป็นสีดำด้านให้คุณลูกค้าเช่นเดียวกัน แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ คิ้วกันศาสตร์ตัวนี้จะเป็นคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ ให้แบบนี้เลย แล้วก็ต่อมาชุดไฟตัวครอบนะคะ ครอบมือจับรองมือจับจะเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ มีคำว่าเอเวอเรสต์ให้นะคะ พิเศษสุดๆเลยรุ่นนี้ลูกค้าเนี่ยต้องการ ตัว เขาเรียกว่าศาสตร์โคนเป็นคำว่าเอเวอเรสต์เนาะแล้วก็มีอันนี้จะเรียกว่า ดีไซน์ก็ได้นะคะ ดีไซน์ของสติกเกอร์แบบนี้เลย ใส่ให้คุณลูกค้า อันนี้ลูกค้าแจ้งมาเนาะเราก็ติดตามให้คุณลูกค้าแบบนี้เลย ซูมตรงดูตรงนี้ได้เลยค่ะล้อ หล่อมากนะคะคันนี้ เราแต่งตามที่ลูกค้าแจ้งมาเลย แจ้งมาแบบไหนแบบจัดให้ได้หมดค่ะ ที่สำคัญยังไม่มีคนไหนที่ทำใช่ไหมตั้งแต่แบมรีวิวมาตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 5 ตัวนี้ปกติเป็นสีโครเมียมนะคะแบมก็ wrap สติกเกอร์นะคะ ดูงาน wrap ได้เลยค่ะ อันนี้ wrap เนียนมากๆนะคะ เป็นสีดำด้านให้ลูกค้า wrap สติกเกอร์ค่ะ หล่อๆแบบนี้เลย เนียนมากๆค่ะงาน wrap สติกเกอร์เรา ค่ะ ส่วนฝาถังน้ำมันตรงนี้นะคะแบมก็ใช้งาน wrap สติกเกอร์เช่นเดียวกันค่ะเป็นสีดำด้านให้คุณลูกค้านะคะแบบนี้เลย ครอบไฟท้ายเป็นแบบนี้ค่ะ สวยๆงามแบบนี้เลยสีดำด้านเช่นเดียวกัน แล้วก็ ไฟท้ายตรงคาดเอวเนาะตัวนี้แบมจะใส่เป็นไฟ LED ไฟเบรกกับไฟถอยเนี่ยจะคนละดวงกันเนาะแล้วก็กันชนปกติเป็นสีดำเป็นสีเงาใช่ไหมคะเป็นสีเงินเงินนะคะแบมก็ทำ wrap สติกเกอร์สีดำด้านดูงาน wrap ได้เลยค่ะเนียนมากๆเลยซูมดูได้เลย ตัวนี้เป็น 4x4 เนาะจะมีคำว่า 4WD นะคะเป็น bi-turbo นะคะตัวนี้213แรง ดูด้านนี้ได้เลย ส่วนด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าลูกค้าเลือกเป็นพรม 5D นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะคอนยักนะคะสีแบบนี้เลยเบาะคอนยักเนาะจะเป็นสีนี้ สีน้ำตาลออกส้มๆแบบนมๆเนาะแล้วก็ตัวโฮม 5D ลูกค้าก็เลือกเป็นสีน้ำตาลจะได้เข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็บัมใส่สครับเพจตรงนี้ให้ด้วยนะคะปกติมาแค่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ให้ด้วยใส่4จุดเลยค่ะ ดูตรงนี้ด้วยค่ะอันนี้ใส่ตรงนี้ด้วย สวยงามมากๆนะคะในรุ่นนี้ก็คือในรุ่นนี้นะคะลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นดอกเบี้ยต่ำนะคะ พร้อมส่วนลดนะคะแล้วก็ชุดแต่งตามนี้ก็คือผ่อนเดือนละไม่เกิน 20,000 บาทนะคะในรุ่นไบโทโบคือใช้เงินออกรถน้อยผ่อนเดือนละไม่เกิน 25,000 ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นที่6 ปีนะคะดอกเบี้ยบอกได้เลยว่าต่ำมากๆแล้วก็พร้อมส่วนลดแล้วก็ชุดแต่งตามนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ติดตามหรือสอบถามโปรโมชั่นได้ที่เบอร์ 084-245-6535 ID Line นะคะ 6688BOMBAM แล้วก็ Facebook นะคะพัชรินแก้วนรินทร์หรืออีกช่องทางที่ลูกค้าจะพลาดการติดต่อแบบไม่ได้เลยคือในขับ Everest Thailand นะคะสามารถติดตามหรือว่าดูรีวิวแบบในขับ Everest Thailand ได้เลยแล้วก็ตามที่สัญญานะคะว่าจะมีการแต่งแบบ หลายๆแนวให้คุณลูกค้าเช่นเคยค่ะเดี๋ยว EP 6 แบบก็จะมีชุดแต่งอีกแบบหนึ่งให้คุณลูกค้าเหมือนกันคือเราสามารถแต่งได้หลายแบบเพราะว่า รถเราเนี่ยแต่งแบบไหนก็หล่อเหมือนเดิมเนาะในรุ่น Everest เราก็คือแล้วแต่การดีไซน์ของลูกค้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe หรือกดแชร์ให้แบบด้วยเนาะแล้วก็จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นเงื่อนไขดีแล้วก็เรามาดูกันว่า EP 6 เนี่ยแบมจะแต่งแบบไหนให้คุณลูกค้าในรุ่น Everest 1.5 ล้าน ก็เอ้ย1,799,000 เหมือนกันค่ะเรามาดูกันใน EP 6 EP หน้าแล้วก็ EP 5 แบมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะพบกัน EP 6 นะคะเดี๋ยวมารีวิวอีกรอบหนึ่งใน EP 6 ว่าเราแต่งแบบไหนกันบ๊ายบายค่ะ